เดี๋ยวเดี๋ยวแมงทับพลูเดี๋ยวนะคะสำหรับห้องครัวนี้เป็นยังไงนะคะ แมงทับพลู
เป็นของทุกคนนะครับ สามารถทำมาทำกินได้นะครับ
เป็นของทุกคนเลยเหรอ
ใช่
โอ้ผู้ใหญ่ใจดีทำไมใจดีจังเลย แล้วแมงทับพลูก็เป็นคนมีน้ำใจด้วยเนาะ
อา
ให้พี่ๆมาทำครัวได้ด้วย
ใช่แล้วครับผม ไม่หวงเลยนะครับเนาะ
โอ้ยสุดยอดเลย แมงทับพลู
อา
แมงทับพลูในความรู้สึกเป็นยังไงบ้างในใจดีใจมากไหม
ครับ ก็ดีใจมาก ๆ นะครับผมเนาะ
อ
ต้องขอขอืบคุณนะครับ
ม
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
โอ
ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ
้ ค่ะ
ครับผม
อืมต่อไปแมงทับพลูก็ทำ
ใช่ ผมจะทำเป็นส่วนรวมนะครับเนาะ
ต่อไปแมงทับพลูก็สามารถทำได้อยู่แล้วเนาะนี่นะคะ
ไม่ใช่ของผมคนเดียวนะ แต่ว่าผม อ่า เอฟ ซี เขาใจดี เขาทำให้ผม ใช่ไหมแต่ว่าผมจะเป็นส่วนรวม
ใช่ โอ้
ถ้าใครอยากมาทำก็สามารถมาทำได้อืม
มาทำได้เลยโอ้นี่นะคะเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็น
อา
เป็นอ่าครัวยูทูบเบอร์ไปเลยใช่ไหมคะอืมแล้วก็อยู่ใกล้แมงทับพลูอย่างนี้ด้วยแมงทับพลูตื่นเช้ามาก็ทำได้สบายเลยเนาะสะดวกสบายเนาะ
ใช่ นะครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยนี่นะคะ นี่นะคะ ห้องครัวนี้ก็นี่นะคะ แต่ก่อนแมงทับพลูก็จะไว้ของแบบนี้นะคะเนาะผู้ใหญ่ใจดีเห็นนะคะ ก็เลยมีความเมตตาต่อน้องนะคะ มีความเมตตาต่อน้องก็เลยจึงสร้างครัวให้นะคะ ให้ช่างตั้มและคุณพอลลี่นะคะ ในการดูแลในเรื่องการทำห้องครัวนะคะเนาะ แล้วก็แมงทับพลูก็สามารถประกอบอาหารได้ทุกวันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ช่างตั้มก็กำลังเกลี่ยปูนนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่ายูทูบเบอร์เวลาเวลายูทูบเบอร์ทำอะไรทานกันเยอะๆเนาะเราก็มาทำที่นี่เลย
ได้นะครับ
เนาะแบบเป็นศูนย์รวมเลยใช่ไหม
ถ้าใครหิวมาทาน ทำกินเองก็ได้นะครับเนาะ
โอ้ดีมากเลยดีมากเลยเนาะส่วนมากพวกเราก็จะทำทานกันตอนเย็นเนาะ
ใช่
อืมนี่นะคะ
ไม่ว่าใครไม่ได้ไปทำงาน หรือว่าอยู่ที่ห้องเฉย
ค่ะ
ๆ อย่างงี้ ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ถ้าหิวก็มาทำทานได้นะครับ
โอ้ค่ะค่ะเนาะก็สุดยอดเลยนะคะ นี่น้องแมงทับพลูก็พูดแล้วนะคะ ห้องครัวนี้เป็นห้องครัวรวมเลยนะคะ
ห้องครัวรวมเลยนะครับเนาะ
ห้องครัวรวมของยูทูบเบอร์เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะใครอยากทำอะไรทานก็มาทำที่นี่นะคะ เดี๋ยวมา
ผม ผมเนี่ย ผมไม่แบบต้องอยู่ด้วยกัน ก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยกันนะครับ เอฟ ซี มาทำงานด้วยกันเหมือนเป็นญาติ เป็นพี่น้อง เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเนาะ ถ้าใคร ผม อ่า ไม่เก็บเอาไว้ส่วนตัวก็
น้องรักยิ้มดีใจจังเลยพี่มนัสมาช่วยหนูแล้วค่ะเนี่ยนะคะ
อ่ากิจกรรมต้อง ช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันเกื้อกูลกันนะครับเนาะเอฟ
พี่แยงดูลุงไปด้วยกำลังวนรอบเมืองอ๋อค่ะคุณเพชรรัตน์สวัสดีค่ะคุณกนกพรนะคะขอบคุณนะคะที่ส่งอ่า
ซี
สู้ๆมาให้นะคะขอบพระคุณค่ะคุณกนกพรนะคะ
คุณวีรพงศ์ก็ใจมาหาเรือ
หัวใจสีชมพูนะคะหัวใจสีชมพู
คุณแฟมแฟมฮะ
พี่ต่อ พี่ต่อ
กดติดตามและให้กำลังใจเด้อนะครับผม อ่าคุณ ก่อนโอเค
พี่ต่อไปล้างขาให้มันเลย พี่ต่อไปล้างขาให้เปรี้ยวเลยมันเหยียบปูน มันเหยียบปูนเดี๋ยวเอาขาเดี๋ยวเอาออกไม่ได้นะปูนน่ะ นะคะพี่แยงนะคะขอบพระคุณนะคะคุณมนัสมีคนช่วยดีใจใหญ่เลยรักยิ้มนี่นะคะน้องน้องรักยิ้มนะคะคุณเพชรรัตน์คุณกนกพรสวัสดีค่ะคุณยองสวัสดีนะคะหัวใจพลังบวกนะคะคุณมนัสนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบ
ขอบพระคุณนะคะคุณกนกพรสวัสดีจ้าแม่เคลยสวัสดีนะคะหัวใจพลังบวกคุณมนัสคุณเพชรรัตน์สวัสดีจ้าคุณยุพาสวัสดีพี่เฟื่อง รักยิ้มนะคะแม่เคลยนะคะสวัสดีนะคะคุณแคบหมูนะคะน้องรักยิ้มนะคะคุณแคบหมูขอบพระคุณนะคะสำหรับสติกเกอร์นะคะน้องรักยิ้มนะคะพี่ยุพาสวัสดีนะคะ
นี่นะฝั่งนี้ก็เสร็จไปเรียบแล้วนะครับแต่ว่ามัน
นี่นะคะก็ แม่เคลยนะคะค่ะรักยิ้มคุณมนัส
ไม่เป็นไร
คุณเคลยคุณยุพานะคะสวัสดีครับนะคะคุณส้มสวัสดีค่ะกดให้แล้วนะคะค่ะคุณโปโป้
ต้อง ของน้ำมันนะ
เรื่องบอกพอลลี่ข้อขัดให้ทำเป็นประตูเปิดปิดจะจะได้
เรื่อง ก็
สะดวกกว่าปีนเข้าอ๋อจริงๆเขามีที่เปิดปิดนะคะ
พยายาม
คุณโปโป้จริงๆอ่ะมันมีทางเข้าทางออกนะคะ แต่บางคนน่ะก็ไม่เข้าตามตามประตูเขาที่เขาทำไว้เนาะ แอดก็ไม่รู้ว่าเขาเข้ายังไงนะคะแอดไม่ค่อยได้สังเกตเนาะคุณมนะ คุณส้มสวัสดีครับนะคะก็คุณยุพาสวัสดีจ้าน้องรักยิ้มนะคะ
ก็เช้านะ ก็ต้องการเป็นการไปตัวโคนไม่ให้แก้ว หน้า โอ้ได้ได้นะ ข้าพเจ้ากันนะผู้ชายด้วยเงินนะครับ ไม่ มา ก็มีเดี๋ยวรอเปิดน้ำนะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะเนาะ ก็ค่อยๆปล่อยทีละหยดนะครับปล่อยทีละครั้งนะเนาะ
น้องรักยิ้มนะคะคุณส้มค่ะคุณโปโป้เห็นกระโดดเข้ากระโดดออกก็เลยคิดว่าไม่มีอ๋อมีค่ะ
เปิดน้ำ
คุณโปโป้โอเคจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณโปโป้ที่แนะนำนะคะ
ก็เราก็ตั้งหลักอยู่นะผมจะเข้าไปช่วยแต่ไม่มีรู้ ก็คุณที่เราต้อง นะ ขอกำลังมีพื้นห้องครัวนะฮะเนาะของพวกเราทุกคนนะไม่ใช่ของผมคนเดียวนะ
นะคะก็ เทปูนนี้นะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็ปรับหน้าปูนนะคะปรับ ข้างหน้านะคะ นี่นะคะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ